Ploppy Pairs
เกมใหม่นะครับ Ploppy Pairs เติม S ด้วยนะครับ บน iPhone มาชี้เป้าและลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ เกมใหม่ในการลับสมองอีกหนึ่งเกมที่เจอมา เหมาะสำหรับเด็กจนกระทั่งผู้ใหญ่ที่เอ่ออยากจะวัดว่าตัวเองความจำดีแค่ไหน ชื่อเกมว่า
ฟีบัค Ploppy Pairs แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Poppy Pair นะครับ เป็นเกมจับคู่นะครับอ่ะเกมนี้โหลดได้ฟรีครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเปิดเข้าไป เพราะผมมาชี้เป้าแล้วลองเล่นเล็กน้อยให้ฟังกันดูอ่ะเคาะเข้าไป หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
การ์ดระดับหกสิบหก แนวนอน
อ่ะ
พอชาร์จอยู่ด้านขวา
อัน
Ploppy Pairs เปิด interface ผู้ใช้
อ่าเรา
ปุ่ม
เราจะต้องจับมือถือ iPhone ตามแนวนอนนะครับ พอร์ตชาร์จอยู่ทางด้านขวานะครับอ่ะแล้วไปสำรวจเมนูกันครับ เกมนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับผมก็ VoiceOver เข้าถึงได้ดีเลย
เปิด interface ผู้ใช้ ปุ่ม
อ่ะอันนี้มีปุ่มแรกคือเปิด interface ผู้ใช้ ถ้ากดไปปุ๊บก็จะแสดงตัวเกมแบบเต็มกับถ้าอ่ะเดี๋ยวเราเราลองสำรวจกันก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งทำตัวนี้นะครับ ปัดขวามา
เมนู ปุ่ม
เมนู ปัดขวามา
การตั้งค่า ปุ่ม
การตั้งค่าอ่ะก็คือถ้าเรากดที่ปุ่ม
เมนู เปิด interface ผู้ใช้ ปุ่ม
เปิด interface ผู้ใช้เนี่ย เมนูกับตั้งค่าจะถูกแบบซ่อนไปอ่าทำให้เห็นตัวเกมแบบเต็มๆนะครับผมอ่าเราก็อย่าเพิ่งทำก็ได้เพราะ voice <laughs> ถ้าเราใช้งาน voice over ก็คงไม่มีผลแต่มีผลกับคนตา low vision เนาะอ่ะเราปัดขวามาครับ
เมนู ปุ่ม
เมนูปัดขวามาอีก
การตั้งค่าปุ่ม
ตั้งค่าปัดขวามา
ผลระดับ ปุ่ม
อ่าผลระดับ
สิบสองพยายามจนกว่าจะแพ้ ปลาพี่
<laughs> เขาบอกว่าพยายามจนกว่าจะแพ้
การ์ดหนึ่ง ปุ่ม
การ์ดหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวเราผมจะสำรวจไปให้ก่อนครบหมดก่อนแล้วจะบอกให้ฟัง ปัดขวา
การ์ดสองปุ่ม
การ์ดสองปัดขวา
การ์ดสามปุ่ม
การ์ดสามปัดขวา
การ์ดสี่ปุ่มการ์ดห้า
การ์ดสี่
ปุ่ม
อ่าคือตรงเนี้ยผมมีการเล่นไปเล็กน้อยถึงปานกลางแล้ว คืออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ เราก็ปัดขวาไปเรื่อยๆ
การ์ดหกปุ่ม การ์ดเจ็ด การ์ดแปด การ์ดเก้า การ์ดสิบ ปุ่ม การ์ดสิบเอ็ด ปุ่ม การ์ดสิบสอง การ์ดสิบสองปุ่ม
อ่าตรงนี้เป็นระดับที่มีทั้งหมด สิบสอง การ์ดนะครับ ก็คือเหมือนมีการ์ดหรือตัวไพ่เนี่ยทั้งหมด สิบสอง ใบ และให้เราจับคู่เหมือน อย่างเช่นผมกดการ์ดไปที่
การ์ดสิบสองปุ่ม
สิบสอง นะ วิธีการกดคือ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งสำหรับคนใช้งาน voice over นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งาน voice over ก็จิ้มปุ๊บ อย่างถ้าเราใช้งาน voice over ถ้าเราแตะที่การ์ด สิบสอง เนี่ย
ลามี่
อะอะไรอะไร dummy dummy นะ อ่ะก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์นะ แล้วก็บอกด้วยว่านี่คือการ์ดชื่อว่าอะไร
การ์ดสิบเอ็ด ปุ่ม
อ่ะขออภัยครับอ่ะแล้วอย่างผมปัดซ้ายกลับมาที่การ์ดสิบเอ็ดแล้วผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ตรงกัน
อ่ะก็คือการ์ดเนี่ยก็คือ dummy ตัวน่าจะเป็น dummy แล้วผมโชคดีตรงที่ว่ากดครั้งแรกก็แจ็คพอตเลยคือถ้าการ์ดเป็นการ์ดแบบเดียวกันเราก็จะเก็บคะแนนได้ทันทีเลยก็ตรงกันเดี๋ยวลองปัดไปที่การ์ดสิบ
การสิบปุ่ม
อ่าปัดซ้ายมาที่การ์ดสิบแล้วผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งคุณจะกดที่การ์ดไหนก็ได้นะตั้งแต่หนึ่งแต่เล่นระดับแรกเนี่ยจะมีแค่สี่การ์ดหนึ่ง สอง สาม สี่อันนั้นง่ายอ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่การ์ดสิบ
คาพล่าม
คาพรามเนี่ยเสียดายถ้ามันบอกชื่อการ์ดว่าเป็นกะเพราไก่น้องแมวน้อยเอ่อไอศกรีมอย่างเงี้ยเมื่อกี้คาพรามแล้วถ้าการ์ดเก้า
การ์ดเก้าปุ่ม
นะผมปัดมาซ้ายมาที่การ์ดเก้าแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
โคลเซน
อ่ะ
ไม่ตรงกัน
เนี่ยมันไม่ตรงกันแหละอ่าคือเขาเราต้องจับคู่การ์ดให้ตรงกันอ่าเดี๋ยวปัดปัดซ้ายมาอีก
การ์ดแปดปุ่ม
การ์ดแปดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
คาพล่าม
อ่าเนี่ยเมื่อกี้การ์ดเก้าเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าผมปัดขวามาที่การ์ดเก้า
การ์ดเก้าปุ่ม
ก็คือคาพามคาพามเหมือนกันเนี่ยต้องฟังเสียงว่าการ์ดนั้นคือการ์ดชื่อเดียวกันนะผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่การ์ดเก้า
โคลเซน
อ้าว
ไม่ตรงกัน
ก็ต้องไม่ไม่ใช่สิก็ต้องเป็น
การ์ดแปดปุ่ม
การ์ดแปดกับ
การ์ดเก้าการ์ดสิบปุ่ม
การ์ดสิบอ่ะเดี๋ยวผมลองเคาะที่การ์ดสิบก่อนนะครับตอนนี้เท่ากับจับคู่เมื่อกี้ไม่ตรงแล้วผมลองเคาะการ์ดสิบใหม่
คาพล่าม
อ้าวการ์ดการ์ดที่ตรงกันก็คือการ์ดแปดครับผมอ่าพอพอเราได้คาพามแล้วปัดมาที่การ์ดแปด
การ์ดเก้าการ์ดแปดปุ่ม
เพราะ มันชื่อเดียวกันหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ตรงกัน
นี่เห็นเปล่าครับก็จะตรงกันก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วการ์ดเยอะสุดจะกี่การ์ดให้เราจับคู่จนครบนะครับก็จะผ่านระดับกันขึ้นไปเรื่อยๆเหมาะกับใครเหมาะกับน้องๆหนูๆหรือคนที่มีเวลาว่างๆแล้วอยากที่จะลับสมองจำว่าการ์ดตัวนี้อยู่ที่เลขนี้ต้องไปจับคู่กับการ์ดตัวไหนซึ่งเราสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ผมปัดซ้ายย้อนกลับมา
การ์ดเจ็ดการ์ดหกการ์ดห้าการ์ดสี่การ์ดสามการ์ดสองการ์ดหนึ่งผลระดับปุ่มแปดพยายามจนกว่าจะม่านหน้าจอเปิดใช่อยู่ม่านหน้าจอปิดใช่อยู่
เช็คก่อนนะครับว่าม่านหน้าจอเปิดให้คนทั่วๆไปเห็นไหมเพราะว่านี่คือการทำสื่อจากคนตาบอดอย่างนายหมอคอมนะครับแต่ว่าก็จะพยายามสื่อสารให้ว่าเอ๊ะคนตาบอดก็มีเกมที่เล่นได้แล้วมีคนพัฒนาเกมที่ voice over เข้าถึงนะครับแล้วก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
การตั้งค่าปุ่ม
การตั้งค่าแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปอ่ะ
ปิดปุ่ม
พอเข้ามาแล้วปุ๊บปัดขวามาปัดขวามา
การตั้งค่าหัวข้อ ปิดเพลงปุ่ม
ก็จะมีเลือกเปิดปิดเพลงแต่ตอนนี้ค่ามาตรฐานคือเปิดเพลงไว้อยู่ถ้าเราอยากเล่นไปมีเสียงเพลงประกอบไปด้วยก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่คำว่า
การตั้งปิดเพลงปุ่ม
ปิดเพลงเนี่ย
เปิดเพลง
เขาอ่ะเพลงก็จะมาแบบเนี้ยแต่ถ้าใครไม่ชอบเพลงก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งซ้ำไปที่คำว่า
เปิดเพลงปุ่ม
เปิดเพลงเนี่ยนะครับ
ปิดเพลง
อ่ะก็จะปิดเพลงแต่ ต่อมาต่อมา อันนี้เลือกได้ตามใจชอบว่าอยากให้มีเสียงเพลงระหว่างที่เราเล่นเกมจับคู่ Ploppy Pair ไปด้วยหรือเปล่า
ปิดเพลงปุ่มเปิดเสียงปุ่ม
อ่ะ เปิดเสียงเสียงปุ๊กปุ๊กเมื่อกี้พอเราเคาะไปมีเสียง sound effect ดังปุ๊กปักปุ๊กปักเวลาเราเปิดการ์ดนะครับผมก็อยากเปิดปิดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ปิดเสียง
อ่าตอนนี้ก็จะถ้าเขาพูดว่าปิดเสียงก็คือว่าปิดแต่ถ้าเขาพูดเปิดก็จะมีนะครับอ่ะผมผมชอบให้มีดังปุ๊กอ่าผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เปิดเสียง
อ่าปัดขวาต่อ
การสั่นสะเทือนปุ่ม
การสั่นสะเทือนให้มีการสั่นหรือไม่มีการสั่นนะครับก็สามารถเลือกเปิดปิดโดยการเคาะตรงนี้ได้
ทั้งหมดปุ่ม
อ่ะก็จะมี
จำนวนการสูงสุด
อ่าเลือกได้ว่าจะให้มีการ์ดสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยผมผมเลือกเป็นทั้ง
เปิดระดับอัตโนมัติปุ่ม
หรือเลือกเป็นเปิดระดับอัตโนมัติให้เขาเนี่ยเดี๋ยวผมลองเคาะไปที่
ปิดการเพิ่มระดับอัตโนมัติ
อ่าเปิด
เปิดระดับอัตโนมัติ
คือค่ามาตรฐานเขาเปิดเป็นระดับอัตโนมัติไว้ให้แล้วนะครับ
เปิดระดับอัตโนมัติปุ่ม
อ่ะเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปที่
ทั้งหมดการสั่นเปิดเสียง ปิดเพลง ปุ่ม
ปิด
การตั้งค่า ปิดปุ่ม
อ่าปิดเฉยๆนะครับ
ปิด
ถ้าคุณตั้งค่าได้สมบูรณ์แล้วนะครับผมแล้วไม่อยากให้มีเมนู
เปิด interface ผู้ใช้ปุ่ม เมนู ปุ่ม
เมนูกับการตั้งค่าให้มาที่คำว่าปัดซ้ายย้อนกลับมาที่คำว่า
การตั้งค่าปุ่ม เมนูเปิด interface ผู้ใช้ปุ่ม
เปิด interface ผู้ใช้ของระบบเนี่ยครับเราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปั๊บ
เปิด interface ผู้ใช้
อ่ะเมนูนี้ก็จะเป็นคำว่า
ส่วนต่อประสานผู้ใช้ปิดปุ่ม ส่วนต่อประสานผู้ใช้ปิดปุ่ม
ส่วนต่อ
การส่วนต่อประสานผู้ใช้ปิดปุ่ม
ส่วนต่อประสานผู้ใช้นะครับปิดอยู่นะครับอ่าถ้าคุณต้องการเปิดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งแล้วคราวนี้เราปัดขวามาก็จะโชว์แต่การ์ดเลยเนี่ยการ์ดหนึ่งการ์ดสอง
การ์ดหนึ่งปุ่ม การ์ดสองการ์ดสาม การ์ดสี่ปุ่มการ์ดห้าการ์ดหก
ผมปัดขวามาเรื่อย
การ์ดเจ็ดคาพล่ามปุ่ม
ๆอ่ะก็ยังเป็นเกมเดิมอยู่นะเนี่ย
การ์ดเก้าปุ่มคาพล่ามปุ่มพลามี่ปุ่มพลามี่ปุ่ม
เนี่ย อันไหนที่เราเปิดไปแล้วก็จะพูดชื่อนั้นเนี่ยเนี่ย
พลามี่ปุ่มพลามี่ปุ่ม
ลัมมี่สองอันนี้เราเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็
พลามี่ปุ่มคาพล่ามปุ่ม
คาพามได้แล้ว
การ์ดเก้าปุ่ม
อ่าการ์ดเก้ายัง
คาพล่ามปุ่ม
คาพามที่การ์ดแปดก็ได้แล้วเนี่ย
การ์ดเจ็ดปุ่ม
อ่าเราลองเคาะที่การ์ดเจ็ด
พลาเป็นสตีน
รับโอ้แล้วการ์ดการ์ดแล้วเป็นสตรีมไม่คุ้นละ
การ์ดหกปุ่ม
การ์ดหก
ตรงกัน
อ้าวตรงกันอีกอ่ะอันเนี้ยเห็นป่ะ
พลาเป็นสตีนพลาเป็นสตีนปุ่ม
เนี่ย อ่าสองอันนี้ผมผมโชคดีผมเคาะแล้วตรงกันเฉยเลย
พลาเป็นสตีนปุ่ม การ์ดห้าปุ่ม
การ์ดห้า
พลาเพียเลอะ
คาเพล่าเอออันนี้มันตรงกับการ์ด
พลาเป็นสพลาเป็นคาพล่าม
เดี๋ยวนะการ์ดเก้าป่ะ
การ์ดเก้าปุ่มโพลเซน
อ่า อ้าวอ๋อไม่อันนี้เป็น
ไม่ตรงกัน
poison กับพาเพลเลอร์
คาพลาพลาเป็นพลาเป็นสตีน การ์ดห้าปุ่ม
อ่าการ์ดห้า
การ์ดสี่ปุ่ม
การ์ดสี่การ์ดสี่
คาเซนพลา
คาสไม่ใช่อ่ะ
การ์ดสามปุ่ม
การ์ดสามอ่ะ
โพลเซน
poison
ไม่ตรงกัน
เดี๋ยวนะ
การ์ดสองปุ่ม
การ์ดสองเคาะการ์ดสอง
คาเซนพลา
เออลืมแล้วการ์ดสองมันตรงกับอะไร
การ์ดสามการ์ดสี่ปุ่ม
การ์ดตรงกับการ์ดสี่ป่ะ
ตรงกัน
อ่าเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะผมการ์ดสองตรงกับการ์ดสี่
การ์ดสามคาเซนพลาการ์ดหนึ่งปุ่ม
อ่า การ์ดหนึ่งการ์ดหนึ่ง
พลาเพียเลอะ
พาเพล่ามันตรงกับการ์ดห้า
คาเซนพลาการ์ดสามคาเซนพลาการ์ดห้าปุ่ม
อ่านี่ครับผมอ่าการ์ดห้าพาเพพาเพพาเป้อะไรนั้นป่ะเคาะไป
ตรงกัน
นี่เห็นป่ะตอนนี้เหลือการ์ดไหนมั่ง
คาเซนพลาการ์ดสามคาเซนพลาการ์ดสามปุ่มโพลเซน
การ์ดสาม Poison มันตรงกับการ์ดเก้าผมก็ปัดไปที่การ์ดเก้า
คาเซนพลาพลาเพียเลอะพลาเป็นสตีนปุ่ม
อันเนี้ยอันไหนตรงแล้วเขาก็จะเปิดให้เรารู้เลย
พลาเป็นสตีนคาพล่ามการ์ดเก้าปุ่ม
อ่าการ์ดเก้าปุ๊บหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ เย
ระดับเสร็จสิ้นปิดปุ่ม
้ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเราก็ชนะในเกมนี้แล้ว เสร็จสิ้นเขาก็ยินดีให้กับเด็กๆอย่างใน <laughs> เด็กนักเรียนหมอคอมนะครับ
การเลือกโลกปิดปุ่ม
อ่า เนี่ยการเลือกโลก
การเลือกโลก โลกเสรีสองทีม หัวข้อย่อยหกระดับปุ่ม
อ่านี่
บลูบิดี้ห้าทีม หัวข้อย่อยสามสิบระดับปุ่ม
โอ้โหมันมีการไปแข่งขันกับเขาด้วยเหรอ
ล็อกอยู่เจ็ดสิบเก้าลูจิลูสี่ทีมหัวข้อย่อยยี่สิบสี่ระดับปุ่มบลูบิโลกเสรี
อ่าผมผมต้องบอกว่าอ่า
การเลือกโลก ปิดปุ่ม
อ่า
คืนค่า ปุ่ม
อ่า
โลกเสรีสองทีมหัวข้อการเลือกโลก
เนี่ยมี
ปิดปุ่ม
อ่า ผมปิดไปก่อนเนาะ อ่า
ปิดปุ่ม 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 ระดับหนึ่งปุ่ม
อ่า
ระดับสอง
เนี่ยก็มีให้เลือกระดับอีกครับ
ล็อก ระดับสาม
อ่ะ ระดับ
ระดับ ระดับหนึ่งปุ่ม
ถ้าระดับหนึ่ง ผมเคาะระดับหนึ่งอ่า
ล็อก ระดับหนึ่งปุ่ม ระดับสามระดับสี่ระดับสาม
อ่า
เมนู ปุ่ม การตั้งค่า ผู้ที่อ่อนแอ หัวข้อ การเลือกโลก ปุ่ม
อ้าว ต้อง อ๋อ ต้องเลือกโลกเล่นเหรอ
เล่น ปุ่ม
อ่า อ๋อ แล้วกด เวลาเข้ามาอย่าลืมกดเล่นใหม่นะ โอ้ ต้องเลือกโลกแล้วเล่นใหม่ด้วย แสดงว่าผมกดเล่นเข้ามาแล้วนะครับ คือเกมนี้โหลดมาได้ประมาณหลายวันแล้ว แต่ว่า อ่า ใครที่มาฟังผมตอนแรกแล้วมีการ์ดเลย ผมเล่นมาก่อนแล้ว คือเข้ามาแล้วอาจจะต้องกดเลือกที่ปุ่ม
ระดับหนึ่งเล่น ปุ่ม
เล่น แล้วก็ผมเลือกระดับหนึ่งใหม่เนาะ นี่เหมือนผมย้อนกลับไปเล่นระดับหนึ่งใหม่เลย
เล่น ไม่ให้เลือก
โอเค สรุปว่าหมอคอมมาชี้เป้าแล้วลองเล่นเบื้องต้นให้ มันก็มีปุ่มเล่นเนาะ แสดงว่า เอ่อ ตอนที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมไปกดปุ่มเล่นกัน แล้วลองไปเล่นกันดู ผมเองก็เล่นแบบงูงูปลาปลาถูกมั่งผิดมั่งนะครับ ใครที่เล่นจนคล่องแล้วยังไงก็มาสอนหมอคอมต่ออีกรอบ เพราะผมเองก็ต้องบอกว่า เออ ไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วหลังๆ แต่ว่าถ้าเจออะไรมาแล้ว น่าสนใจเล่นได้ฟรี ลองฝึกสมองเล็กๆ แนะนำน้องๆหนูๆให้เล่นเนาะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านไหนลองโหลดไปเล่นแล้วชอบใจก็บอกต่อกันกับเพื่อนด้วยนะครับ ว่ามีอะไรดีๆจากบริการหมอคอมมานำเสนอกัน ซึ่ง เออ ก็เน้นเป็นชี้เป้าแล้วกัน ส่วนการเล่นถูกเล่นผิดนั้น ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้บริการหมอคอม เออ มาชี้เป้าเดี๋ยว เออ แล้วไปโหลดยังไงอ่ะ เออ มาที่
หน้าการตั้งค่ารายการใหม่หนึ่ง App Store
App Store นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้คนที่อยู่ใน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
description YouTube แล้วกัน แต่ถ้าในส่วนอื่นอยู่ที่ไอคอน App Store นะครับ แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะ สาม ครั้ง อ่า
ค้นหาปุ่ม
หาเมนูค้นหานะครับ หนึ่ง นิ้วแตะ สอง ครั้งเข้าไป
App Store
แล้วก็ปัดขวามาที่
แนะนำหัวข้อ การโฆษณา Google Get Contact ปุ่ม
อ่าเดี๋ยวนะครับ อุ้ย
รับการซื้อภายรายการแท็บเลือกอยู่การโฆษณา
เดี๋ยวนะครับ
Google แนะนำ Open Free Get Contact ปุ่ม เกมแอปเรื่องราวและยกเลิก
ตอนนี้ผมอยู่ไหน
ปุ่ม
อ่า
เกม แอปเรื่องราว และอื่นๆ ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไขปัดขึ้น
ผมจะ
หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองช่องค้นหากำลังแก้ไข
ค้นหาใหม่แล้วกัน ค้นหาใหม่
เกม แอปเรื่องราว และอื่นๆตำแหน่งจุด
ตอนนี้รู้สึกว่า
Need for Speed No Limit การโฆษณาปุ่ม
อ๋อ นี่มันเกม นี่มันเกม
ช่องค้นหา ยกเลิก ช่องค้นหายกเลิก
อ่ะ
ปุ่ม
ผม ผมอาจจะเข้ามาแล้วนะครับ
ค้นหา หัวข้อ
ถ้าเข้ามาใน App Store แล้วมาที่แท็บสุดท้าย
รายการแท็บเลือกอยู่ ค้นหาแท็บห้าจากห้า
ค้นหาเคาะเลือกนะครับ
เลือกอยู่ ค้นหา แท็บห้าจากห้า
อ่ากรณีที่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้โดยตรง
เฮียนโท ปุ่ม
แล้วก็
ค้นหา ค้นหา หัวข้อ เฮียนโท ปุ่ม
เนี่ย เกณฑ์โทคืออะไรเนี่ย
เฮียน
อ่า
ล้างข้อความ ปุ่ม
ผม ผมล้างไปก่อนนะ
โหลดหน้าเว็บแล้ว
คือหาในส่วนของช่องค้นหาเกมแอปเรื่องราวช่องค้นหาให้เจอแล้วพิมพ์ตามผมนะครับ
P P
P ป่าป้า
K L L
L Lima
I O O
O Oscar
P P
P ปาป้าแล้วก็
P
P ปาป้าแล้วก็ตัว Y
Y Y
Yankee นะครับ P L O W P Y แล้วกด
Search.
ค้นหานะครับ แล้วก็จะเจอเกม
รายอาร์เคหนึ่งรายการ
อ่า เดี๋ยวนะครับ เจอไหม
กำลังโหลดรายการแท็บวันนี้
อ่ากำลังโหลดรอแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆครับ
กำลังโหลด ภาพหน้าปกรูปภาพ
อ่า มาแล้ว
เปอิสลารับการซื้อภายในเปอิสลาพี่จุลยกเลิกลางข้อความยกเลิกเปอิสรับภาพหน้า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 ปกพลาพี่เพจเด็กเปิดปุ่ม
เดี๋ยวนะ นี่ครับ
พลาพี่เพจเด็กวัยหัดเดินค้นหาการที่ตรงกันปุ่ม
Ploppy Pairs เด็กวัยหัดเดิน อ่า เนี่ยครับ
เปิดพลาพี่เพจเด็กวัยหัดเดินค้นหาการที่ตรงกันปุ่ม
ค้นหาการ์ดที่ตรงกันตัวนี้แล้วปัดขวามาที่
เปิดปุ่ม
เปิดเอ่อติดติดตั้งนะรับนะครับ แล้วกดติดตั้งแล้วใส่อย่าลืมใส่รหัสผ่านของ Apple ไอ ดี วันนี้ขุกขุกขักขักเล็กน้อยนะครับผมสิเพราะช่วงบ่ายทีไรเสียงยังไม่ดีขึ้นเลยครับ เป็นมาสามอาทิตย์แล้วยังไม่หายเลย โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันสุขภาพจะดีร้ายแต่ไม่ไม่เป็นไรครับ เรายังนำสิ่งดีๆมาฝากกับเพื่อนๆ แม้ว่าจะรู้ไม่หมด แต่ผมรู้เลยว่าเพื่อนๆที่อยากเล่นต้องไปเรียนรู้กันต่อได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับผมสีโชคนะครับ ใครที่กดค้นหาไม่เจอก็ดูในใต้ description นะครับ แปะลิงก์ไว้ให้หรือทักในส่วนของอช่องทางออนไลน์ว่าเขียนเขียนเป็นข้อความนะครับ ขอเกมเอ่อเนี่ย
พลาพี่เพจเด็กวัยหัดเดินค้นหาการที่ตรงกันปุ่ม
ขอขอเกมขอเกมจับคู่การ์ดก็ได้บน iPhone นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมสีโชค บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสครับ สวัสดีครับผม